ผักบุ้งใจกลองพี่มาร้องเพลงเศร้าผักบุ้งดอกเอ้ยเจอจะรุงกลากใจกุ้งจิตใจงามสดใสตามธรรมชาติสังคมอาจน้อยบทบาทใส่สง่าสร้างสรรค์เด็กไทย เชอะเชอะฮึฮึไอ้ยะ จ้าจ้า ผักบุ้งโจมตรูมีความรู้และพอสมควรหน้าที่ของเนื้อนวลเป็นครูสอนอนุบาลเด็กเล็กและเราใส่ใจ ดูแลเด็กยังเยาว์วัยผมว่าไป เด็กอนุบาล เชอะเชอะ ลอยหน้าลอยตาเอาเจ้าเจ้า เชอะ ผักบุ้งดอกนี้ไม่เคยมีอยู่ในแจกัน ตั้งดอกกุหลาบนั้นทานตะวันดอกเยอบิลา น้อยคนจะเห็นความดีเด็กน้อยเท่านั้นยินดีเธอไม่มี ที่ทรัพย์ใดๆอ้าวชะชะ อ้าวผักบุ้งยินดีสิ่งที่มีแล้วเธอน่ะพอใจไม่สนเรื่องเด่นใหญ่สุขใจมีจรรยาบรรณ
ภูมิใจในความเป็นครู
จ้า
ที่มาร้องเพลง
โจ้ ครูอนุบาลดอกผักบุ้งเอ้าเอ้าดอกผักบุ้งชาวเต่าตุง ครูอนุบาล เจ้าเจ้า จ้าจ้า
ผักบุ้งดอกนี้ไม่เคยมีและอยู่ในใจกัน
จ้า จมถุงจมถุง
ดอก
จมตุ้งจม
ทานตะวันดอกเย
พิราน้อยคนจะเห็นความดี เด็กน้อยเท่านั้นยินดีเธอไม่มี ที่สั้นใดๆ ชาชา ฮึฮึ ฮู้ อันนั้นครั้งอันนั้นทีมาเจอครับ ยินดีสิ่งที่มีแล้วนั้นพอใจ ไม่สอนโรงเรียนใหญ่สุขใจมีจรรยาบรรณ
ภูมิใจในความเป็นครู
จ้า
มาร้องเพลงรักคุณครู
ชื่อครูอนุบาล ออกพักบุงเอ้าเอ้าดอกพักบุงเจ้าเจ้าถุง ครูอนุบาล จ้า ต่อไปเลยต่อไปเลยยาวเลย เอาจนเป็นลมนู่นแหละ เอาขอบคุณมากครับตบมือหน่อยครับตบมือหน่อยเดี๋ยวต่อไปต่อ
อ๋อครับ
สาวบ้านเต้ เอาไหม ลองมั่งเลย
มาเจอร้องมา
ยุงตามเรือรอบเลย ทวีวีวีจากไปทวีวีวีแต่บนเรามี แต่บนเขามีคงจะได้เจอกัน